มานั่งใกล้ใบ ฟังกันเร็วๆ นิทานสนุก แล้วแล้วไม่เหงา เรื่องเล่าและนิทานสนุกนุกเด็กๆมาฟังมามีความสุข เปิดโลกกว้างด้วยเสียงเล่าเพลินเจอกันทุกวัน ในช่องนี้นะ
เมืองสิ่งของพูดได้ ตอนที่สาม คืนที่ไฟดับ คืนนั้น ในเมืองสิ่งของพูดได้ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด มีฝนตกหนัก พายุพัดแรงมาก ทำให้ไฟฟ้าดับทั้งเมือง ทุกบ้านมืดสนิท เงียบกริบจนหนูนิดรู้สึกกลัว ทันใดนั้น โคมไฟตัวน้อยที่อยู่ข้างเตียง ก็ส่องแสงจางๆ ออกมา
หนูนิดไม่ต้องกลัวนะ ถึงไฟฟ้าจะดับ แต่ฉันยังอยู่ตรงนี้
เทียนไขที่อยู่บนหิ้งรีบพูดขึ้นว่า
ปล่อยให้ฉันช่วยด้วยสิ ถึงฉันจะตัวเล็ก แต่ฉันก็ส่องแสงอุ่นๆ ให้ทุกคนเห็นทางได้นะ
ไฟฉายที่หล่นอยู่ในลิ้นชักก็ร้องออกมา
เปิดฉันสิจ๊ะ ฉันจะพาเราเดินไปข้างนอกได้อย่างปลอดภัย
เมื่อสิ่งของทุกชิ้นช่วยกันทำงาน แม้จะเป็นคืนที่มืดมิด แต่เมืองทั้งเมืองก็กลับมามีแสงสว่างอีกครั้ง หนูนิดยิ้มแล้วพูดว่า
จริงด้วย ไม่ว่าใครจะเล็กหรือใหญ่ ถ้าเราช่วยกัน ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดี หนูนิดขอขอบคุณพวกเราทุกคนนะ ที่คอยปลอบใจหนูนิด
ทั้งหนูนิดและเพื่อนเพื่อนสิ่งของพูดได้ ต่างพากันยิ้มอย่างมีความสุข ที่ได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ